สวัสดีค่ะ ชาวลัคนาราศีกันย์ทุกท่านนะคะ วันนี้จะมาเปิดไพ่เกี่ยวข้องกับดาวเสาร์ค่ะ เดี๋ยวดาวเสาร์จะมาเล็งชาวกันนะคะ กินเวลาประมาณสองปีนะคะ สองปีกับอีกนิดๆนะคะ เป็นการย้ายครั้งใหญ่นะคะ พอหลุดสองปีนี้ไปแล้วนะ ก็ไม่มาเล็งกันแล้วค่ะ สักครู่หนึ่งนะ โอ้ ควีนถือถ้วยนะคะ มีไพ่ของความแข็งแกร่ง เป็นไพ่ของชาวสิงห์ มีไพ่ของสองดาบ มีไพ่ของสี่ถ้วยค่ะ สักครู่อลิสขอจับไพ่ก่อนนะ Hierophant อ่ะ คุณจะมีความมั่นคงในจิตใจมากยิ่งขึ้น Emperor เสา เล็ง ไพ่เกี่ยวกับความมั่นคงทางด้านการงานจะไม่ขึ้นมาได้อย่างไร สามดาบ อืม มีไพ่ของ Lover นะคะ สักครู่หนึ่งนะ แล้วก็มีไพ่ของ Magic Magician ค่ะ ขออีกสองใบ อ่ะ สิบถ้วย อืม มา ใบสุดท้าย มีไพ่ของสองไม้เท้าด้วย อ่ะ มาดูกันเลยนะคะ ตั้งแต่วันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์นะคะ สิบสาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า จนถึง สิบเอ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด นะคะ ถ้าตีเป็นเลขกลมๆก็ประมาณ สอง ปีนะคะ สองปี สอง เดือนนิดๆนะ ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวดาวเสาร์เนี่ย ซึ่งมาจากเรือนปุตตะนะคะ เรือนปุตตะเป็นเรือนที่ห้านะ จะมาเล็งลัคนาราศีคุณ ดาวเสาร์เขาบอกว่าเป็นดาวแห่งความหนักความเหนื่อยนะคะ แต่ว่าจะส่งผลดีเกี่ยวกับเรื่องของงานนะ โอเค เดี๋ยวขอจัดไพ่แป๊บหนึ่งนะคะ ซึ่งพอมันเล็งรอบนี้ปุ๊บ ก็ชาวกันหลุดพ้นยาวๆเลย ทั้งราหูทั้งเสาร์นะคะ จะไม่มาเล็งแล้วนะคะ รอบเนี้ยรอบสุดท้ายแล้วค่ะ ที่จะมีความหนักเอาซะหน่อยนะคะ แต่ว่าดาวทุกดวงเนี่ย มันจะมีข้อดีของมันนะ ทั้งข้อดีข้อเสียนะคะ ดาวเสาร์ก็เช่นเดียวกัน เดี๋ยวเรามาดูกัน อืม พลังงานแบบนี้ ขอเรื่องที่ดีแล้วโดดเด่นก่อนนะมีไพ่ Emperor ขึ้นมานะคะ ไพ่ใบนี้เนี่ย เป็นไพ่เกี่ยวกับการงานที่ดีมากๆเลยนะคะ เป็นไพ่เมเจอร์เกี่ยวกับการงานที่สูงเลยแหละ คุณอาจจะมีการพบลูกค้าคู่ค้าคู่สัญญาที่สำคัญในช่วงสองปีนี้ได้ มานำเสนอนะคะ มาเซ็นสัญญาร่วมกัน หรือว่าถ้าใครต้องการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งไปอยู่ในจุดที่สูงขึ้นนะ หรือว่ามีการโยกย้ายเกี่ยวกับเรื่องการงานเราได้งานที่มั่นคงขึ้นนะคะ การเจอหุ้นส่วนที่สำคัญสำคัญนะคะ มาทำให้หน้าที่การงานมันเจริญนะคะ หรือว่าธุรกิจกิจการอย่างเงี้ย ที่เจริญรุ่งเรืองเนี่ย เนี่ยคือไพ่ Emperor เลยนะคะ อาจจะมีการ ถ้าสมมติคุณจะสอบนะไพ่ Emperor ขึ้นมาเนี่ยสอบบรรจุแข่งขันสอบรับราชการนะคะสอบไปเรียนต่อเนี่ยคือไพ่ใบนี้นะคะมีเกณฑ์ที่จะประสบความสำเร็จไพ่ Hierophant เนี่ยเกี่ยวกับการเรียนก็ได้เช่นเดียวกันหรือว่าคุณจะได้พบเจอคนที่เข้ามาจริงจังด้วยไม่ได้จะเป็นเรื่องความรักอย่างเดียวนะคะสำหรับคนโสดแต่ว่าเป็นเรื่องของหน้าที่การงานคู่ค้าคู่สัญญาเพราะว่าเรือนปัตตนิเนี่ยเป็นคู่ค้าคู่สัญญาก็ได้ไม่จำเป็นต้องเป็นเรื่องความรักอย่างเดียวค่ะเข้ามาจริงจังด้วยเป็นคนที่มากประสบการณ์เนี่ยไพ่ของ Hierophant กับ Emperor นะเป็นคนที่ประสบความสำเร็จในชีวิตแล้วเป็นคนที่มากประสบการณ์หรือว่าเคยทำธุรกิจแล้วประสบความสำเร็จมาก่อนนะคะมาให้การสนับสนุนกันเพราะว่ามันมีไพ่ของราชินีถือถ้วยเนี่ยขึ้นมาด้วยในตำแหน่งแรกเลยนะเดี๋ยวขอดูก่อนนะมีไพ่ใบไหนอลิสขอพูดเรื่องงานก่อนละกันไหนๆพองานมันเกริ่นมาจากความการงานแล้วนะคะมีไพ่ของสองไม้เท้าด้วยเนี่ยไพ่สองไม้เท้านะคะมันจะโดดเด่นที่สุดเกี่ยวกับเรื่องต่างประเทศนะคะแต่อันเนี้ยพอมันเป็นดวงภาพรวมปุ๊บอะ คือไม่จำเป็นต้องเป็นเรื่องต่างประเทศก็ได้คุณอาจจะมีการวางแผนอะไรบางอย่างเกี่ยวกับเรื่องงานของคุณในอนาคตดาวเสาร์นะคะเป็นดาวแห่ง ความหนักความเหนื่อยอย่างที่บอกหรือว่าต้องการความมั่นคงในระยะยาวคุณอาจจะมีการวางแผนอะไรบางอย่างเกี่ยวกับชีวิตของคุณในระยะยาวเนี่ยคือไพ่สิบถ้วยแล้วก็ไพ่สองไม้เท้านะคะการวางแผนเพื่อความมั่นคงเกี่ยวกับครอบครัวหรือว่าชีวิตของตัวคุณเองค่ะถ้าใครสมัครงานในช่วงนี้เนี่ย คุณน่าจะได้งานที่มีความมั่นคงนะเพราะไพ่ Emperor ไพ่สิบถ้วยสองไม้เท้าแล้วก็ Hierophant ขึ้นมานะแต่สำหรับสองไม้เท้าเนี่ยนะถ้าจะโดดเด่นเลยเนี่ยใครต้องการทำงานอะไรที่เกี่ยวกับต่างประเทศเนี่ยบริษัทในประเทศไทยก็ได้ค่ะนะแต่ว่าเป็นบริษัทข้ามชาตินะคะการเรียนต่อในระดับที่สูงขึ้นถ้าไปต่างประเทศไปเลยนะคะเพราะไพ่ Hierophant เนี่ยมันเกี่ยวข้องกับการเรียนต่อนะบางคนไม่ได้จำเป็นต้องไปโรงเรียนใน ระดับมหาวิทยาลัยหรือว่าโรงเรียนนะบางคนอาจจะต้องเทคคอร์สสั้นๆนะคะหรือว่าเป็นการยกระดับพัฒนาจิตใจตัวเองบางคนฟังบอดแคสต์อะไรพวกนี้ก็ได้ค่ะใน YouTube ในอะไรพวกนี้นะคะเพื่อการพัฒนาตัวเองคุณอยากที่จะปลีกวิเวกออกมาจากสังคมภายนอกมากยิ่งขึ้นอยู่กับตัวเองมากยิ่งขึ้นนะคะคือไพ่ของ Hierophant นะมาในด้านความรักนิดนึงนะคะดาวเสาร์มาเล็งลัคนาราศีแบบนี้คนที่ จะบอกคนที่อ่ะอุ๊ยเดี๋ยว ไม่ได้ไม่ได้เห็นหน้าอกเดี๋ยว YouTube คลิปปลิวสักครู่ปิดก่อนนะคะอ่ะนะจะบอกว่าคนที่โสดสนิทอยู่เลยนะ ดาวเสาร์มาเล็งปุ๊บเนี่ยแน่นอนคุณอาจจะได้พบคนที่เข้ามาจริงจังด้วยแต่ว่ามันต้องฟันฝ่าอุปสรรค ค่อนข้างที่จะเยอะนะคะมีไพ่เนี่ย ของสามดาบขึ้นมาทัศนคติความคิดเห็นอะไรไม่ตรงกันสองดาบคุณมีความลังเลกับคนคนนั้น นะคะ หรือว่าบางคนเนี่ยนะอาจจะอยู่เป็นโสดแล้วสบายใจกว่า เพราะไพ่ของความอยู่เป็นโสดแล้วสบายใจกว่าเนี่ยนะ มันมีไพ่เนี่ยของราชินีแหกปากสิงโตนะคะ มีไพ่ของ The Star เนี่ย ไพ่สองใบเนี้ยคืออยู่เป็นโสดแล้วมีความสุขมีความสบายใจ คู่ที่เข้ามาเนี่ยอาจจะเข้ามาจริงจังก็จริงอย่างที่อลิสบอก แต่ว่ามันจะมีความลังเล มันจะมีความแบบ มีความขัดใจกันนะคะ ทัศนคติ mindset นะคะ อะไรบางอย่าง เป้าหมายในชีวิตอาจจะมีความแตกต่างกันได้ จะต้องระวังนิดนึง ส่วน ต้องระวังมากๆนะคะ อ่ะ เดี๋ยวมีไพ่สี่ถ้วยด้วยเนี่ย แปลว่าไพ่ใบนี้นะ เห็นคนนั่งอยู่ใต้ต้นไม้ไหมคะ แล้วมีคนยื่นถ้วยอ่ะ คือมีไมตรีจิตมาให้ จะเป็นชาวกันเองก็ได้นะ คุณอาจจะพบใครแล้วแบบ พอเข้าไปทำความรู้จักจริงๆแล้วแบบ มันยังไม่ใช่เนี่ย เนี่ย พอมีคนยื่นถ้วยปุ๊บคนที่นั่งอยู่ใต้ต้นไม้ส่ายหัว ฉันยังไม่เอาไมตรีจิตนี้จ้ะ ฉันยังไม่เอาความรักของเธอจ้ะนะคะ ก็คือสเปคยังไม่ตรงหรือว่าคุณอยากที่จะอยู่กับตัวเองมากกว่านะ เพราะมันมีไพ่ของการอยากอยู่กับตัวเองนะคะ ไพ่ Hierophant เนี่ย ไพ่ของ The Star เป็นไพ่ของคนโสดที่อยากอยู่กับตัวเอง ไพ่ของชาวสิงห์ที่ฉันโฟกัสเกี่ยวกับเรื่องการงาน เพราะว่าความรักผิดหวังมาไม่รู้เท่าไหร่แล้ว เลยยังไม่อยากเอาความรักในช่วงใน ในช่วงนี้ได้นะคะ เนี่ยมีไพ่หลายใบลักษณะแบบนี้ที่ขึ้นมาค่ะ ส่วนสำหรับคนที่มีคู่ต้องระวังมากๆเลยจริงๆนะคะ เวลาดาวเสาร์มาเล็งปุ๊บต่อให้มันมาจากเรือนที่ดีนะ มันมาจากเรือนปุตตะนะคะ เรือนของการเกิดใหม่ อุบัติใหม่ อะไรพวกเนี้ย แต่ว่าขึ้นชื่อว่าดาวเสาร์เนอะ มันจะมีความอึดอัดในความรักนะคะ ถ้าคุณมีปัญหานะ หรือว่าบางคนไม่ได้มีปัญหากันมาเลยอะ แล้วพอดาวเสาร์มาเล็งปุ๊บ อะไรไม่รู้มันก็จะเข้ามาแล้วทำให้คุณ มันจะไม่มีการทะเลาะกันแบบใหญ่โตนะ แต่ดาวเสาร์มันจะเป็นให้ความรู้สึกว่าความรักเหมือนกับทางตัน ทั้งๆที่ก่อนหน้านี้ก็ไม่ได้มีปัญหาอะไร หรือว่าเป็นจุดอิ่มตัวในด้านความรัก อยู่ก็อึนๆมึนๆ ไม่ค่อยไม่ค่อยพูดไม่ค่อยจาอย่างเงี้ย อย่างไพ่ Hierophant เนี่ย เป็นไพ่บางคนก็อยู่กันนะ แต่พอไพ่ Hierophant ขึ้นมาปุ๊บเนี่ย ไม่ได้มีปัญหาทะเลาะอะไรกันหรอก แต่เหมือนต่างคนต่างอยู่ ต่างคนต่างแยกย้ายกันไปทำงาน ไม่ค่อยหวานกันนะคะ เหมือนความรักมันอิ่มตัว แล้วก็ทำตัวใครตัวมันน่ะนะคะ ไม่มีความรักให้ต่อกัน แต่ว่ามันยังอยู่ด้วยกันอยู่นะ ยังผูกพันกันอยู่ ไม่มี ยัง ถ้าบางคนไม่ไหวจริงๆ ดาวเสาร์เล็งปุ๊บ อาจจะต้องระวังเรื่องการลาจากการเลิกลากันด้วยนะคะ ไพ่ของสามดาบเนี่ยนะคะ การผิดหวังเสียใจกับความรักความสัมพันธ์ค่ะ สำหรับคนที่ไม่ไหวจริงๆนะนะคะ สมมติคนที่รักกันดีเนี่ย ก็ประคับประคองกันไปช่วงดาวเสาร์เล็งแบบนี้นะคะ เนี่ยดาวเสาร์นะคะมันคุณจะมีความแข็งแกร่งภายในจิตใจนะ เหมือนโฟกัสกับตัวเองด้วย แล้วก็โฟกัสเกี่ยวกับการงานเช่นเดียวกันนะคะ ไพ่ของหญิงแกร่งอันนี้ขึ้นมาค่ะ Magician เนี่ยนะคะ ดาวเสาร์อันนี้บอกว่ามันมาจากเรือนปุตตะใช่ไหมคะนะ เดี๋ยวสักครู่นะ อันนี้ชาวกันนะคะ ปุตตะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้านะคะเรือนที่ห้ามังกรเนี่ยดาวเสาร์มาจากเรือนนี้นะคะปุตตะเนี่ยเป็นการเกิดใหม่อุบัติใหม่ไอเดียใหม่ความคิดสร้างสรรค์ความรักก็ได้นะคะแบบหวือหวานะอืมนะแล้ว มันจะมาอยู่ในเรือนมีนเล็งปุ๊บนะคะเล็งคุณได้รับอิทธิพลเต็มๆน่ะดาวเสาร์ตอนนี้ ราศีไหนที่ได้รับอิทธิพลเต็มๆบ้างก็จะมีกันกับมีน ที่เต็มๆเลยนะคะแน่นอนทับนะคะกับเล็งนะยิ่งใครนะสมมติคุณเกิดลัคนากันราศีมีนนะโอ้โหแบบ ส่งผลเต็มๆนะนะคะดาวเสาร์แล้วมันอยู่นานไงดาวอะไรที่มันอยู่นานนะคะมันจะ มีอิทธิพลขึ้นเรื่อยๆมีความเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆแต่ดาวดวงเล็กๆนะคะอย่างสมมติดาวอาทิตย์อย่างเงี้ยทุกเดือนมันก็จะย้ายยิ่งดาวจันทร์นะไม่กี่วันหรอกค่ะเดี๋ยวมันก็จะย้ายไปเรื่อยๆแต่ยิ่งดาวที่มันอยู่นานๆเช่นดาวเสาร์ดาวราหูอย่างเงี้ยปีครึ่งนะคะดาวพระพฤหัสบดีเนี่ยอยู่หนึ่งปียิ่งอยู่นานยิ่งมีผลอิทธิพลต่อลัคนาราศีนั้นๆอย่างชาวกันเนี่ยนะเล็งปุ๊บอิทธิพลเต็มๆเลยนะคะไพ่ใบนี้เลยอ่ะอลิสเกริ่นซะนานเลยก็คือดาวเสาร์เนี่ยเป็นดาวที่ เกี่ยวกับความคิดสร้างสรรค์ไอเดียของคุณน่ะนะคะมาเล็งคุณเพราะฉะนั้นเนี่ย มีไพ่ Magician ขึ้นมาเนี่ยคือไพ่ใบนี้เลยนะคะเป็นไอเดียความคิดสร้างสรรค์ใหม่ๆคุณอาจจะมีไอเดียคุณอาจจะมีความคิดสร้างสรรค์อยากทำนู่นอยากทำนี่นะคะอยากรู้อยากลองนะคะโดยเฉพาะเกี่ยวกับเรื่องของงานจะเป็นงานประจำงานเสริมงานพิเศษอะไรก็ได้นะ ดาวเสาร์มาเล็งแบบนี้จริงๆอ่ะส่งผลดีเกี่ยวกับเรื่องของการงานมากๆเลยนะถ้าใครความรักไม่สำเร็จคนเข้ามายังไม่ใช่ยังเซ็งๆอยู่สเปคยังไม่ตรงนะคะหรือว่าความรักที่บ้านมันปวดหัวจังเลยอ่ะเปลี่ยนพลังงานเอามาทำเรื่องงานเกี่ยวกับไอเดียอะไรต่างๆเพราะว่าอย่างไรเสียเนี่ยดาวเสาร์มันเป็นดาวของไอเดียความคิดสร้างสรรค์จากเรือนปุตตะนะสำหรับชาวกันนะคะเนี่ย Magician ไพ่ใบนี้โดดเด่นเกี่ยวกับเรื่องการงานมากกว่าความรักนะคะไพ่ของหญิงแกร่งไพ่ของ Hierophant เกี่ยวกับเรื่องการเรียนการงานก็ได้คนที่มีประสบการณ์ในเรื่องของการทำงาน Emperor ไพ่สูงสุดเกี่ยวกับด้านการทำงานค่ะไพ่ของการวางแผนเพื่ออนาคตของตัวคุณเองสิบถ้วยนะคะแล้วก็ไพ่สองไม้เท้าเกี่ยวกับเรื่องของการงานอันเนี้ยโหไพ่การงานขึ้นมาปังทุกใบเลยนะนะคะเอาพลังงานอันเนี้ยจากดาวเสาร์นะไป ทำงานนะคะไปหาตังไปทำงานเพื่อความมั่นคงของชีวิตของคุณนะคะถ้าสมมติความรักคุณมันไม่ดีนะเปลี่ยนพลังงานนะคะแล้วชีวิตของคุณจะประสบความสำเร็จนะคะที่ดีมากๆไพ่ของการเงินไม่ได้ขึ้นมาแฮะ แสดงอลิซาเปิดเฉพาะอันเนี้ยเฉพาะดาวเสาร์นะไม่เกี่ยวกับดาวดวงอื่นนะคะดาวเสาร์ไม่ค่อยเกี่ยวกับด้านการเงินเพราะว่ามันไม่ได้มาจากเรือนกระดุมพระไม่ได้มาจากเรือนการเงินหรือว่าโชคลาภอะไรของชาวกันค่ะนะเรื่องงานจะโดดเด่นนะคะเกี่ยวกับงานใหม่ๆอะไรใหม่ๆแบบนี้นะคะถ้าดาวเสาร์เล็งปุ๊บความรักต้องระวังแค่นี้แหละมีสองเรื่องนะคะโอเคค่ะวันนี้คร่าวๆนะคะสำหรับชาวลัคนาราศีกันนะคะขอบคุณค่ะ